รู้ไว้ก่อนด่าลุง เมื่อหนี้สาธารณะใช้พัฒนาชาติ คู่ขนานแผนสมานแผลเศรษฐกิจในแบบที่คนไทยไม่ต้องเป็นหนี้ใคร ถ้าลองมองตัวเลขหนี้สาธารณะตั้งแต่เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในช่วงการบริหารประเทศของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี จะพบว่ามีอัตราส่วนอยู่ที่ สี่สิบสองจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี หรือมูลค่า ห้าจุดห้าสาม ล้านล้านบาท ขณะที่ผ่านมา แปด ปีตัวเลขหนี้สาธารณะ พิจารณาจากวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะอยู่ที่ หกสิบจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี หรือคิดเป็นมูลค่ากว่า เก้าจุดเก้าห้า ล้านล้านบาท เพิ่มขึ้นมาราว สี่จุดสี่สอง ล้านล้านบาท คำถามคือ ทำไมมันพุ่งพล่านเช่นนี้ คนไทยต้องมาช่วยกันชดใช้หนี้แค่ไหน ทำไมรัฐบาลห่วยเช่นนี้ อันที่จริง คำตอบของเรื่องนี้ไม่สามารถอธิบายให้เห็นถึงความถูกหรือผิดได้แต่อย่างใด หากแต่ถ้าลองไล่เรียงการตั้งวงเงินกู้ของรัฐบาลในช่วงที่ผ่านมา แล้วลองพิจารณากันดู อาจจะรู้ว่าอะไรถูกผิดหรือเหมาะสมไม่เหมาะสมค่ะ ในช่วงที่ผ่านมาต้องบอกว่ารัฐบาลบิ๊กตู่อยู่กับการหาลู่ทางใช้เงิน และผ่อนปรนขีดจำกัดวินัยการคลังหลายเรื่อง ยกตัวอย่างการออกพรก.กู้เงิน หนึ่งล้านล้านบาท ซึ่งประกาศใช้เมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็เพื่อรับมือโควิด ซึ่งแบ่งเป็น สาม แผนใหญ่ ได้แก่ หนึ่ง แผนงานด้านสาธารณสุข สอง แผนงานช่วยเหลือเยียวยาประชาชน เกษตรกร ผู้ประกอบการ และ สาม แผนงานฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า อย่างไรก็ตามเมื่อความรุนแรงของโควิดไม่ทุเลา บิ๊กตู่จึงต้องออกพรก.กู้เงินเพิ่มเติมอีก ห้าแสนล้านบาท โดยมีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรียกว่าพรก.กู้เงิน สอง ฉบับ วงเงินรวม หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาทกันเลยทีเดียว แต่ถึงกระนั้นเพดานหนี้ดังกล่าวก็ยังไม่เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี แต่ก็ใกล้ชนเพดานในเดือนกรกฎาคม หกสี่ กับยอดหนี้สาธารณะกว่า แปดล้านเก้าแสนเก้าพันหกสิบสาม ล้านบาท หรือคิดเป็น ห้าสิบห้าจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี ทว่าเมื่อสถานการณ์โควิด สิบเก้า ยังรุนแรงต่อไม่หยุด ในวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังของรัฐ จึงได้เห็นชอบให้ขยายเพดานการก่อหนี้สาธารณะ เพิ่มเป็นไม่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี คราวนี้จึงส่งผลให้สถานะของหนี้สาธารณะ ไปสะกิดติ่งฝ่ายตรวจสอบเข้าอย่างจัง หลังการขยายเพดานหนี้ครั้งนี้ เพิ่มพื้นที่การคลังให้รัฐกู้เงินได้อีก หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาท รองรับพรก.กู้เงินได้สองฉบับ รวมทั้งยังรองรับการกู้เพื่อชดเชยขาดดุลงบประมาณอีก เจ็ดแสนล้านบาท ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้อีกด้วย ยิ่งไปกว่านั้น ในระหว่างทางรัฐบาลก็ต้องดูแลเกษตรกร ผ่านโครงการประกันรายได้เกษตรกร ซึ่งเดินทางมาแล้วกว่า สาม ปี โดยปีการผลิต หกสี่ และ หกห้า ใช้งบประมาณกว่า หนึ่งจุดเจ็ด แสนล้านบาท อย่างไรก็ดี ตอนนี้กรอบวงเงินที่ขยายออกไปชั่วคราวใกล้เต็มเพดานแล้ว รัฐอาจมีความจำเป็นที่จะต้องขยายเพดานอีก เพื่อสมานแผลดูแลเศรษฐกิจ อันที่จริง แปด ปีของพลเอกประยุทธ์ แลดูจะมีเหตุให้ต้องปลดล็อกข้อจำกัดทางการเงินสารพัดแนวทาง เพื่อเดินหน้าแก้ปัญหาเศรษฐกิจที่ต้องเรียกว่าเจอแจ็คพอต ในจังหวะที่บททดสอบภูมิคุ้มกันทางเศรษฐกิจยังไม่จบ โควิดยังไม่หายดี แต่ก็มีความท้าทายใหม่เพิ่มขึ้นมา จากความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครน ส่งผลต่อเงินเฟ้อราคาพลังงานพุ่ง กล่าวโดยสรุปแล้วในเรื่องของหนี้สาธารณะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้สิทธิ์ตามเพดานหนี้ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือแม้แต่การปลดล็อกให้ขยายไปไม่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้น จึงแลดูมีความจำเป็นอยู่ไม่น้อย แต่ก็ไม่ใช่ประเด็นที่ต้องกังวลว่าจะทำให้ประเทศล้มละลาย ตามที่มีการโหมกระแสให้หวาดหวั่น เพราะยอดหนี้ต่อ จี ดี พี ที่ไทยมีอยู่ เมื่อไปเทียบกับสองยักษ์ใหญ่ด้านเศรษฐกิจอย่างสหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่น ที่มีหนี้สาธารณะพุ่งไปร่วม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนั้น พวกเขาคงล้มละลายกันไปก่อนบ้านเรานานแล้ว นั่นก็เพราะการกู้หนี้สาธารณะส่วนใหญ่ของไทย ล้วนแล้วแต่เป็นการกู้จากประชาชนอย่างเราๆผ่านธนาคาร เช่น การออกตราสารหนี้และพันธบัตรรัฐบาล เพื่อให้คนไทยมาซื้อ เรียกว่าคนไทยเป็นเจ้าของหนี้ประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนหนี้จากต่างประเทศก็ สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่ใช่เป็นการกู้จาก ไอ เอ็ม เอฟ หรือแม้แต่ เอ ดี บี หากแต่เป็นการกู้ตามวาระ เช่น ได้รับการสนับสนุนจากญี่ปุ่นก่อนหน้านี้ที่ ห้าหมื่น ล้านบาทเป็นต้น ที่สำคัญทุกการกู้ยืมมีเป้าหมาย หากนำไปลงทุนอย่างรอบคอบ ป้องกันไม่ให้มีการคอร์รัปชัน หรือที่เรียกกันว่าเงินทอน ก็จะเกิดประโยชน์มหาศาล เพราะต้องเข้าใจก่อนว่าหนี้สาธารณะคือเงินที่รัฐบาลกู้ยืมมา เพื่อเอามาใช้พัฒนาและบริหารจัดการประเทศ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนต่างๆ และด้านสาธารณประโยชน์อื่นๆ ยกตัวอย่างเช่น การทำสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐาน อย่างระบบไฟฟ้า น้ำ สร้างถนน การขนส่ง หรือรถสาธารณะเป็นต้น โดยทุกประเทศก็ทำเช่นนี้ ต้องมีการเสนองบนำเข้าสภา แล้วไปจัดสรรให้แต่ละกระทรวงทบวงกรม ไม่งั้นก็ไม่มีโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูง สนามบินที่ใหม่ การขยายเส้นถนน ระบบไฟฟ้า ประปาในเขต อี อี ซี และอื่นๆ ซึ่งต้องเข้าใจนะว่า ถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้ ประเทศไทยก็จะไม่เป็นจุดสนใจของนักลงทุนต่างชาติ หรือไม่ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้อยากมาเยี่ยมเยือน นี่ไม่ใช่การมาบอกกล่าวถึงความดีของการก่อหนี้สาธารณะ หรือความเลวของรัฐบาลไหนที่ต้องถูกกล่าวโทษในเชิงของหลักการ เพราะทุกรัฐบาลมีความจำเป็นต้องก่อหนี้บางประการ ต้องตั้งธงหนี้เพื่อนำมาลงทุนโครงการบางอย่างเอง เพื่อไม่ให้ใครมาผูกขาดสาธารณสมบัติชาติทั้งสิ้น ซึ่งแน่นอนว่ารัฐบาลที่ดีก็ย่อมนำเงินไปก่อสร้างสาธารณประโยชน์ งานสาธารณสุขและอื่นๆ ที่จะทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประเทศ พอเศรษฐกิจฟื้นตัวก็จะเก็บภาษีได้มากขึ้น แล้วก็จะมีเงินไปจ่ายหนี้สาธารณะที่กู้มา พูดง่ายๆก็คือถ้าลงทุนแบบถูกวิธีทำให้เกิดผลดีกับคนไทย แล้วมีรายได้กลับมาในอนาคต ก็แทบจะไม่ต้องกลัวอะไรเลย อย่างไรก็ตาม ถ้าจะตัดความน่าห่วงเรื่องหนึ่งต่อประเด็นหนี้สาธารณะ ก็คือประเทศไทยถือเป็นประเทศที่มีทุนสำรองระหว่างประเทศ ไม่น้อยไปกว่าหนี้สาธารณะ และหากเปรียบเทียบกับประเทศอื่นทั่วโลก จะพบว่าระดับทุนสำรองที่ไทยมีในปัจจุบัน มีมากอยู่อันดับที่ สิบสี่ ของโลก จากทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า อันดับ โดยเงินสำรองระหว่างประเทศที่มีมากก็สามารถหนุนความเชื่อมั่นเศรษฐกิจไทย ซึ่งมันก็จะย้อนกลับไปต่อจิ๊กซอว์เรื่องความน่าลงทุนจากภายนอก หรือแม้แต่การต่อรองซื้อขายและขยายขอบเขตทางเศรษฐกิจกับนานาประเทศได้อย่างง่ายดาย แต่ถ้าประเทศขาดเงินส่วนนี้ก็คงเจ๊งแบบประเทศศรีลังกาที่ขาดแคลนเงินทุนสำรอง จนไม่สามารถนำเข้าน้ำมันที่เพียงพอต่อปริมาณความต้องการใช้ของคนในประเทศ และก่อนหน้านี้หลายประเทศก็ไม่มีความน่าเชื่อถือในระบบเศรษฐกิจ เพราะมีทุนสำรองเหลือน้อย ซึ่งไทยเองก็เคยเจอภาวะนี้มาแล้วในช่วงวิกฤตปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ฉะนั้นหากกล่าวโดยสรุปแล้วหนี้สาธารณะของไทยจะไม่น่ากังวลใจ หากรัฐบาลกำหนดแผนนโยบายและนำมาใช้อย่างมียุทธศาสตร์ เพื่อประโยชน์ภายในประเทศ แล้วทำตามแผนที่วางไว้อย่างมีวินัย ผ่อนหนี้คืนตัวเองพร้อมกับดอกเบี้ยที่ตั้งไว้ตามเวลาที่กำหนด แค่นี้ก็จบค่ะ ส่วนจะช้าเร็วก็ต้องเปิดใจกันว่าปัจจัยแวดล้อมในโลกแห่งความเป็นจริงนั้นเป็นเช่นไรด้วย แต่ถ้ารัฐบาลไหนเริ่มถูกกดดันจัดๆ เงินทุนสำรองของเราก็มากพอจะให้ปิดจ็อบหนี้ในครั้งเดียวเหมือนกัน เพียงแต่ในความเป็นจริง คือเขาไม่นิยมทำกัน เพราะมันก็เหมือนกับที่เรามีเงินเก็บพอจะซื้อ iPhone รุ่นใหม่ แต่แค่ไม่อยากใช้เงินเก็บ แล้วหันไปใช้วิธีผ่อน สิบ เดือนหรือ สิบสอง เดือนแทน เพื่อกันสภาพคล่องของเงินเก็บไว้อะไรทำนองนั้นนะคะ อย่างไรก็ตามในห้วงสถานการณ์ของประเทศและรัฐบาลที่คงต้องบอกว่า เจอตัวแปรรุนแรงยิ่งกว่ายุคไหนจากสารพัดปัจจัย ไม่ว่าจะเป็นโควิด สิบเก้า สงครามรัสเซียยูเครน และวิกฤตราคาพลังงาน ล้วนแล้วแต่เพิ่มแรงกดดันต่อการก่อหนี้สาธารณะขึ้นไปอีก ซึ่งเราก็ต้องตามลุ้นกันต่อนะคะว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์จะเอาตัวรอดไปได้อย่างไร ใจหนึ่งก็เห็นใจ แต่แรงกดดันมันมหาศาลจริงๆค่ะท่าน